เข้าครัวกับเชฟหยองวันนี้เรามาทำสปาเกตตี้ผัดซอสหมูกันนะคะ ที่เราใส่ซอสมะเขือเทศด้วยนะคะ หรือคองกาเซ่แต่พอใส่ ซอสหมูก็เรียกว่าสปาเกตตี้ซอสหมูนะคะ นี่ค่ะเราผัดไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วเราจะตักใส่จานนะคะ ตักใส่จานเลยนะคะ อันนี้โพสองจานค่ะ ใส่เนยลงกระทะเอาหมูลงคั่วให้สุกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ซอสทีหลังค่ะ คั่วให้หมูสุกนะคะ ใส่ซอสลงไปเลยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่าคิดว่ารสชาติอ่อน ใส่ลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ มันจะมีรสชาติอยู่ในตัวแล้วค่ะ คั่วค่ะ เอาโอเคได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปราดสปาเกตตี้กันค่ะ ราดลงบนสปาเกตตี้เลยนะคะ นี่ค่ะ โรยหน้าด้วยออริกาโน่นะคะ ที่เห็นเป็นใบๆนี่เป็น bay leaf นะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ อิ่มอร่อยพร้อมทานค่ะ ทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ